สวัสดีครับ ผม P Tells สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ ผมก็จะขอนำเสนอเก้าวัดเก่าสมัยกรุงศรีอยุธยาที่เคยรุ่งเรืองก่อนที่กรุงจะแตกมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยครับ หนึ่ง วัดหน้าพระเมรุ วัดหน้าพระเมรุ หรือวัดหน้าพระเมรุราชิการาม เป็นวัดที่พระองค์อินในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง รัชกาลที่สิบแห่งกรุงศรีอยุธยา และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ คือ พระมหาจักรพรรดิได้ใช้สถานที่แห่งนี้เจรจาสงบศึกกับพม่าเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยหก นอกจากนี้วัดหน้าพระเมรุเป็นเพียงวัดเดียวในกรุงศรีอยุธยาที่รอดจากการถูกเผาทำลายอย่างไม่น่าเชื่อ อาจเป็นเพราะว่ากองทัพพม่าได้ใช้วัดแห่งนี้เป็นที่ตั้งของกองทัพทำให้ไม่ถูกทำลาย ทำให้วัดหน้าพระเมรุจึงยังคงมีงานศิลปกรรมของสมัยอยุธยาแท้ๆตกทอดมาให้คนรุ่นหลังได้ชมกันนั่นเอง สอง วัดพระราม คาดว่าถูกสร้างขึ้นในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ในสมัยสมเด็จพระราเมศวรทรงสร้างขึ้นตรงบริเวณที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระราชบิดา นั่นก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง วัดพระรามมีพระปรางขนาดใหญ่เห็นเด่นชัดแต่ไกล องค์ปรางก่อด้วยอิฐสอปูน เป็นสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาตอนต้น ที่นิยมทำเป็นพระปรางเพราะได้รับอิทธิพลแบบเขมรโบราณจากเมืองละโว ความน่าสนใจอยู่ที่บริเวณองค์ปรางประธานที่ยังคงเหลือร่องรอยการประดับตกแต่งให้ได้ชม สำหรับด้านหน้าวัดเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่าบึงพระราม เป็นหนองน้ำที่มีมาก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเสียอีกล่ะครับ สาม วัดพระศรีสรรเพชญ์ เป็นวัดหลวงในพระราชวังโบราณของกรุงศรีอยุธยา ตั้งอยู่ในเขตพระราชฐานโดยไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา เป็นวัดเพื่อประกอบพิธีสำคัญต่างๆของบ้านเมือง รวมถึงพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาปีละสองครั้ง และเก็บอัฐิของพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นต้นแบบของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วในกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเอง เดิมที่ตั้งของวัดเป็นพระราชมณเฑียรที่ประทับของพระมหากษัตริย์ ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทอง แต่ต่อมาในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงย้ายพระราชวังขึ้นไปทางทิศเหนือต่อจากเขตวัดจรดแม่น้ำลพบุรี และยกที่ดินเดิมผืนนี้เป็นเขตพุทธาวาสและสร้างวัดพระศรีสรรเพชญ์นี้ขึ้นเมื่อพศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดนั่นเอง สี่ วัดมหาธาตุ วัดมหาธาตุเป็นหนึ่งในวัดที่จัดอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา เป็นศูนย์กลางทางศาสนาที่สำคัญที่สุดในกรุงศรีอยุธยา เพราะเป็นวัดที่ประดิษฐานพระบรมธาตุใจกลางพระนคร และเป็นที่พำนักของสมเด็จพระสังฆราชในสมัยอยุธยาอีกด้วย สันนิษฐานว่าวัดนี้ได้ริเริ่มสร้างองค์พระมหาธาตุขึ้น ในสมัยแผ่นดินสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งหรือคุณหลวงพะงั่ว แต่อาจจะยังไม่สำเร็จในรัชกาลของพระองค์ จนถึงรัชกาลของสมเด็จพระราเมศวร จึงทรงสร้างเพิ่มเติมจนเสร็จบริบูรณ์ เป็นพระอารามแล้วขนานนามว่าวัดมหาธาตุ เมื่อกรุงแตกในปีพศสองพันสามร้อยสิบ วัดมหาธาตุถูกไฟไหม้เสียหายมาก พระอุโบสถและวิหารตลอดจนกุฏิสงฆ์ถูกเผายับเยิน คงเหลือแต่ซากผนังมาจนถึงทุกวันนี้ ห้า วัดใหญ่ชัยมงคล วัดใหญ่ชัยมงคลถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และเป็นวัดที่นักท่องเที่ยวนิยมมามากที่สุดวัดหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยแหละครับ ตามประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ปฐมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาโปรดให้สร้างขึ้น เพื่อเป็นสำนักของพระสงฆ์และเมื่อพระนเรศวรมหาราชทรงทำศึกยุทธหัตถีชนะพระมหาอุปราชแห่งพม่าที่ตำบลหนองสาหร่ายเมืองสุพรรณบุรีทรงสร้างพระเจดีย์ใหญ่ขึ้นที่วัดนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแห่งชัยชนะ การสร้างพระเจดีย์อาจสร้างเสริมพระเจดีย์เดิมที่มีอยู่หรืออาจสร้างใหม่ทั้งองค์ก็ได้ ไม่มีหลักฐานแน่นอน ขนานนามว่าพระเจดีย์ชัยมงคล แต่ประชาชนเรียกว่าพระเจดีย์ใหญ่ วันนี้จึงเรียกชื่อเป็นวัดใหญ่ชัยมงคลนั่นเอง จุดสนใจของวัดใหญ่ชัยมงคลนี้คือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในสมัยกรุงศรีอยุธยา รวมไปถึงสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น ชมเจดีย์ที่สูงที่สุดในอยุธยา ด้านหลังวัดมีตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ให้ผู้นับถือศรัทธาเข้ามากราบไหว้ นอกจากนี้บริเวณรอบๆยังมีสวนหย่อมที่สวยงามให้พักผ่อนอีกด้วย หก วัดกษัตราธิราช ด้วยชื่อวัดว่าวัดกษัตราอันหมายถึงวัดของพระมหากษัตริย์ หรือวัดของพระเจ้าแผ่นดิน ทำให้สันนิษฐานได้ว่าที่นี่เป็นวัดที่พระมหากษัตริย์ หรือพระบรมวงศานุวงศ์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ที่ทรงสร้างเอาไว้แต่ไม่ปรากฏนามผู้สร้าง วัดเก่าแก่แห่งนี้ถูกเพลิงไหม้วอดวายเมื่อครั้งกรุงแตกในพศสองพันสามร้อยสิบ นับตั้งแต่นั้นมาจึงถูกทิ้งร้างจนได้รับการบูรณะเรื่อยมา เมื่อได้บูรณะแล้วก็เปลี่ยนชื่อวัดจากวัดกษัตราเป็นวัดกษัตราธิราชนั่นเอง เจ็ด วัดพุทธไทยสวรรค์ ในสมัยกรุงศรีอยุธยา วัดพุทธไทยสวรรค์เป็นพระอารามหลวงที่ใหญ่โต มีชื่อเสียง และสำคัญที่สุดในรัชสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทอง ปรากฏตามตำนานว่าพระองค์สร้างขึ้นในบริเวณที่เป็นที่ตั้งพระพลาที่ประทับเมื่อทรงอพยพมาตั้งอยู่ก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนั่นเอง เมื่อเสียกรุงในปีพศสองพันสามร้อยสิบ วัดพุทธไทยสวรรค์ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ไม่ได้ถูกพม่าทำลายเหมือนวัดอื่นๆ จึงยังคงสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ ปัจจุบันนี้ยังคงมีโบราณสถานให้ชมอีกมากมาย แปด วัดวรเชษฐาราม อารามหลวงเก่าแก่อายุหลายร้อยปีแห่งนี้แปลได้ว่าพี่ชายผู้เป็นที่รัก จึงสันนิษฐานตามหลักฐานว่าเป็นวัดที่สมเด็จพระเอกาทศรสโปรดให้สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ณ บริเวณที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้ทรงเป็นพระเชษฐา และได้สร้างพระเจดีย์ประธานเพื่อประดิษฐานพระบรมอัฐิของอดีตพระมหากษัตริย์ไว้ด้วย ภายในวัดมีสิ่งที่น่าสนใจคือ พระเจดีย์ประธานก่ออิฐถือปูนทรงระฆังคว่ำศิลปะแบบสุโขทัยที่มีขนาดใหญ่โตมาก ประดับลวดลายจากเครื่องถ้วยเช่น ศิลปะที่ซุ้มประตูวัดมหาธาตุ สังเกตได้ว่าที่นี่เป็นวัดเดียวในอยุธยาที่มีคูน้ำล้อมรอบตามรูปแบบวัดในเมืองสุโขทัย เก้า วัดชัยวัฒนาราม วัดชัยวัฒนารามเป็นวัดที่พระเจ้าปราสาททอง กษัตริย์กรุงศรีอยุธยาองค์ที่ ยี่สิบสี่ โปรดให้สร้างขึ้นเมื่อพศสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ได้ชื่อว่าเป็นโบราณสถานที่มีความงดงามมากแห่งหนึ่ง วัดนี้เป็นที่ฝังพระศพของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรหรือเจ้าฟ้ากุ้ง กวีเอกสมัยอยุธยาตอนปลายกับเจ้าฟ้าสังวาล ซึ่งต้องพระราชอาญาโบยจนสิ้นพระชนม์ในสมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ สิ่งที่น่าชมภายในวัดได้แก่ พระปรางศรีรัตนมหาธาตุ เป็นปรางประธานของวัดตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส และที่มุมฐานมีปรางทิศประจำอยู่ทั้งสี่มุม การที่สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ซึ่งเป็นกษัตริย์สมัยอยุธยาตอนปลายทรงสร้างปรางขนาดใหญ่เป็นประธานของวัด เท่ากับเป็นการรื้อฟื้นศิลปะสมัยอยุธยาตอนต้น ที่นิยมสร้างปรางเป็นประธานของวัดนั่นเอง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มารับชมวิดีโอของผมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ผม P Tells ขอลอนไปกาลาไปก่อน สวัสดีครับ